สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เศรษฐางงบางพรรคตั้งโต๊ะแถลงจะล้มแต่เป๋าเงินดิจิทัลส่วนนโยบายตัวเองไม่ยอมพูด เศรษฐาย้ำไม่ยกเลิกบัตรคนจนแต่จะทำให้พี่น้องรวยจนบัตรหายไปโดยปริยายขณะที่อุ๊งอิ๊งอ้อนชาวกาฬสินธุ์อย่าปันใจเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคยันไม่ส่งใครลงพรรคอื่นด้วย เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 18 เมษายน 2566 นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและคณะ เดินทางมาปราศัยเวทีที่ 3 ช่วยนายธินพลศรีทเรศ ผู้สมัครสสกาฬสินธุ์เขต 5 เบอร์ 8 ที่สวนสุขภาพข้างที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีพี่น้องประชาชนร่วมฟังปราศัยจนเต็มพื้นที่ โดยนายเศรษฐาปราศัยตอนหนึ่งว่าอยากให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมา 20 ปีเรามีนโยบายดีๆมาโดยตลอดพร้อมย้ำนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทกระเป๋าตังดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท และนโยบายทางการเกษตรและนวัตกรรมเสริม รวมทั้งให้สิทธิ์ทำกินแก่พี่น้องประชาชน นโยบายเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าทุกคนบนเวทีนี้ไม่ได้เป็นสสดังนั้นขอให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์เลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน จากนั้นเวลา 17:30 น.นายเศรษฐาและคณะเดินทางร่วมเวทีปราศัยใหญ่เวทีสุดท้ายของวันที่สนามกีฬากลางโรงเรียนวังมนวิทยาคารอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยนายพลากรพิมพนิษฐ์ผู้สมัครสสกาฬสินธุ์เขต 2 เบอร์ 4 พรรคเพื่อไทยหาเสียง โดยมีพี่น้องประชาชนร่วมฟังปราศัยจนเต็มพื้นที่ นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ร่วมปราศัยผ่านระบบซูมว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อไม่ได้เจอกันนานคิดฮอดเด้อรอคลอดน้องแล้วจะไปพบกับพี่น้องนะคะ ขอส่งความคิดถึงไปถึงพี่น้องพรรคเพื่อไทยตั้งใจลดภาระให้พี่น้องพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอก3 ปีขยายตลาดการเกษตรให้พี่น้องดังนั้นวันที่ 14 พฤษภาคมอย่าปันใจแบ่งใจให้ใคร ทั้งพรรคทั้งคนต้องกาพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เราไม่มีพรรคอื่นไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง มีแต่พรรคเพื่อไทยใจเดียวเท่านั้นกระแสการเมืองกำลังเข้มข้นทุกพรรคกำลังแข่งขันสิ่งสำคัญของเราคือนโยบาย ที่พูดจริงและทำได้จริง นางสาวแพทองธารกล่าวต่อว่าดังนั้นขอให้พี่น้องเลือกกาฬสินธุ์ทั้ง6เขตให้แลนด์สไลด์ไปเลย ตอนนี้มีคนพูดว่าพรรคพี่พรรคน้องขอยืนยันจากปากตนว่าไม่มีใครไม่ส่งใครลงพรรคอื่นด้วยขอกำลังใจจากพี่น้องเข้าคูหากาเบอร์ 29 พรรคเพื่อไทยส่วนเขตอย่าไปกาให้คนอื่นกาเลือกสสเพื่อไทยเท่านั้น นายเศรษฐาปราศัยว่าตนเดินทางเข้ามาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างที่สุดในชีวิต มีชาวบ้านมาขอให้ปราบปรามยาเสพติดให้หมดไป เราต้องยึดทรัพย์ผู้ผลิตโดยเร็วที่สุดเราต้องการรัฐบาลใหม่ พรรคใหม่เข้าไปจัดการปัญหาให้พี่น้องประชาชนเราประกาศหลายนโยบายออกไปมีหลายพรรคตั้งโต๊ะแถลงตนสงสัยว่าทำไมไม่แถลงนโยบายตัวเองกับพูดถึงแต่นโยบายของเราว่าจะทำไม่ได้แต่ขอให้ประชาชนมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นนโยบายเราโดนใจประชาชนจึงต้องมีการเอามาด้อยค่ายืนยันว่าเราไม่ยกเลิกบัตรคนจน แต่ถ้าเกิดนโยบายของพรรคเพื่อไทยทำให้พี่น้องพ้นจากความยากจนบัตรคนจนก็จะหายไปโดยปริยายเพราะพี่น้องจะมีรายได้เพิ่มขึ้นขอให้พี่น้องกาเบอร์ 29 เลือกพรรคเพื่อไทย เลือกผู้สมัครสสกาฬสินธุ์ของเราให้ยกจังหวัดแลนสไลด์ทั้งคนทั้งพรรคนายเศรษฐากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ